และทีมเศรษฐกิจที่นำโดยท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศดิฉันขออนุญาตชี้แจงประเด็นนโยบายเศรษฐกิจ ภายใต้หลักการกระตุ้นสั้นได้ผลยาว กระจายตัว ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ในประเด็นดังต่อไปนี้นะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอกราบ กล่าวถึงแล้วก็ชื่นชมท่านสิทธิพลที่ให้ข้อมูลที่ มีรายละเอียดมากให้เป็นประโยชน์สำหรับรัฐบาลที่จะนำเอาไปปฏิบัติต่อ ดังนั้นดิฉันขออนุญาตเริ่มที่เรื่องของนโยบายทางการค้าของ สหรัฐนะคะ เราคงต้อง เห็นพ้องต้องกันว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่พึ่งพาระบบส่งออก ถึง 60% ของ GDP สหรัฐเนี่ยมีมูลค่าการส่งออกทั้งหมดประมาณ 18% ดังนั้นเนี่ยมีสัดส่วนถึง 10% ของ GDP ถือว่าเป็นการที่มีความสำคัญมากที่จะต้องไปเจรจาให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่แล้วนะคะ ที่ได้ตกลงในเรื่องของ Joint Statement ได้เรียบร้อยมาตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะในระยะเวลา 4 เดือนข้างหน้าที่เรามีอยู่ ทางรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะจัดการเจรจาทำการตกลงการค้าต่างประเทศ คือตัว Agreement on Reciprocal Tax นะคะหรือ ART เนี่ยให้เสร็จสิ้นให้ได้ภายในปีนี้ ดังนั้น ตามที่ ท่านผู้มีเกียรตินะคะท่านสิทธิพลได้บอกว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าไปตกลงอะไรมาอย่างไรดิฉันก็ต้องเรียนว่าเป็นเช่นนั้น เพราะยังไม่ได้ตกลงในรายละเอียดเทคนิค ซึ่งเรามีความตั้งใจว่าจะตกลงให้ได้ชัดเจนภายใน สิ้นปีนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็ขออนุญาตไปทีละเรื่องตามที่ท่านได้กรุณาให้ข้อมูลมา ในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการสวมสิทธิ์การแหล่งกำเนิดนะคะ ขออนุญาตนำเรียนด้วยสไลด์ด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราคงต้องเรียนว่าเราได้มีการแก้ไขเรื่องนี้แล้วนะคะ ปกติเนี่ยในการออกในเรื่องของ Certification of Origin นะคะหรือตัว CO เนี่ยมีการทำร่วมกันถึง 3 หน่วยงานด้วยกัน ก็คือสภาหอการค้าไทย สภาอุตสาหกรรม แล้วก็ทางกระทรวงการ ทางกรมการค้าต่างประเทศก็คือของกระทรวงพาณิชย์ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้รวบยอดทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ ดังนั้นเนี่ยตัว CO หรือว่าตัว Certificate of Origin เนี่ยจะมาจากกระทรวงพาณิชย์เท่านั้น และก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เราได้มีการปรับปรุงรายการในการที่จะเพิ่ม สินค้าที่เฝ้าระวังเพิ่มเติมจาก 49 รายการเป็น 65 รายการ และเนื่องจากเรามีการตกลงแล้วก็เจรจาความกันกับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็มีการตกลงในเรื่องของกฎใหม่ ที่เรามีการเจรจาเรื่อง Rule of Origin หรือ ROO ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ เราจะออกเป็นประกาศเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจน แล้วก็ทำตรงเจรจาตรง แล้วก็มีการดูแลตรงไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และทั้งหลายทั้งมวลนี้ทั้งปวงนี้จะรวบรวมกันอยู่ในระบบเทคโนโลยี ซึ่งเป็นการให้มั่นใจว่าการออกตัว Certificate of Origin เนี่ยจะมีการดูแลตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง ต้นทางก็คือบ้านเรา ปลายทางก็คือทางสหรัฐอเมริกานะคะ